มา Card of the Day กันสักเล็กน้อยดีกว่านะ อยากเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ลองดูซิว่าตัว Angel เนาะตัวเออ no ตัว Animal Spirit มีอะไรอยากที่อยากจะแนะนำอยากจะไกด์อยากจะมาแนะแนวกันบ้างนะคะหนึ่งใบเลย อืม กำลังจะบอกแม่ไก่ไม่ใช่ Sea Lion นะคะ ตัวนี้บอกว่าความกังวลหรือความกลัวที่ ไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆนะ มันไม่ได้เป็นความจริงหรอกสิ่งเหล่านี้ uh, they are fueled by focusing on the negative อืม มันเหมือนกับว่าเราอะไปเน้นในเรื่องของความที่คือคือมันจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนสิ่งสมมุติแน่โอ้โหใช้คำนี้เลยค่ะ ดูเหมือนจะเป็นสิ่งสมมุติเลยนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเราพอถ้าเราไปเน้นในเรื่องของความเป็นลบความ negative อะไรต่างๆพวกเนี้ย มันก็จะส่งพลังให้มันเพิ่มมากขึ้นทำให้คุณเกิดความกลัว กลัวที่จะเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอยากให้หยุดความกังวลปล่อยวางความกลัวทั้งหมดแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะโอเคขึ้นนั่นเองนะคะอืมมันอยู่ที่จิตเราจริงๆแล้วนะ แต่แม้บอกว่า stop worrying ทำยังไงอะ stop worrying ทำได้อย่างหนึ่งนะแอบนึกถึงคำว่าอยู่กับปัจจุบันแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งคำที่อืม Sea Lion เนาะเขามาบอกไว้ให้กับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ